ความรักเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ คือไม่ได้จะปรัชญาชีวิตอะไรใส่เพื่อนๆนะ แต่ว่าอยากให้ลองนึกภาพดูว่าถ้าสมมติว่ามีคนคนหนึ่งที่เขาแบบไม่รู้จักเรื่องความรักเลยอะ ถ้าใครเคยดู Anime เนี่ยอยากให้นึกภาพว่าเป็นแบบ Violet จาก Violet Evergarden นะครับ เดินเข้ามาถามเพื่อนๆว่า เอ๊ะ ความรักเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ เพื่อนๆจะตอบเขาว่ายังไงครับ ดูเป็นคำถามที่ง่ายใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าดูตอบยากมากๆเลย อันนี้ครับเป็นธีมของ Anime ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกัน ถ้าเพื่อนๆดูจากชุดที่ผมใส่ในวันนี้ เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเอา Anime อะไรมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ Anime ที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้มีชื่อว่า Rikei ga Koi หรือชื่อภาษาไทยก็คือพิสูจน์นิยามความรักด้วยหลักวิชาสายวิทย์ แต่ก่อนที่จะไปฟังรีวิวของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆกดติดตามช anel ของผมทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของผมนะครับ เวลาผมอัปเดตคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะ คือจริงๆการ์ตูนเรื่องนี้ครับเป็นการ์ตูนที่เพิ่งจบในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ก็คือเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนี่แหละ เพราะงั้นเนี่ยประเทศไทยก็เลยยังไม่ได้เอ่อเอา แอล ซี เอาการ์ตูนเรื่องนี้เข้ามาฉายเป็นเอ่อ Anime ใน เอ่อของประเทศไทยของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนของแท้เนี่ยทางสำนักพิมพ์รับพิมพ์เนี่ยเขาก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ที่เป็น light novel เนี่ยก็สามารถไปอุดหนุนทางสำนักพิมพ์รักพิมพ์ได้นะครับ ทีนี้เราลองมาฟังเรื่องย่อของการ์ตูนเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ก็คือการ์ตูนเรื่องนี้พูดถึงห้องแลบห้องแลบหนึ่งที่เป็นห้องแลบวิทยาศาสตร์ เพื่อนๆก็ลองนึกภาพดูนะครับว่าเออมันเป็นห้องแลบวิทยาศาสตร์เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีแบบว่าการทดลองการวิจัยหรือว่าอะไรต่างๆ เพื่อให้ได้องค์ความรู้ใหม่ เพื่อกระจายไปสู่สังคม หรือว่าเกิดประโยชน์อะไรกับสังคมจริงไหมครับ ซึ่งห้องทดลองนี้ก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละครับ ก็คือพยายามวิจัยสิ่งต่างๆ เพื่อเอาสิ่งต่างๆที่เขาวิจัยตรงนี้เอาไปให้สังคมได้ใช้ ทีนี้เนื้อเรื่องเนี่ยก็ดำเนินผ่านตัวละครหลักทั้งหมดสองตัวครับ จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้นนะแบบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อเนื้อเรื่องหลักเนี่ยคือสองตัวนี้ ก็คือตัวละครแรกครับเป็นตัวละครพระเอกของเรื่องที่มีชื่อว่ายูกิมุระ ยูกิมุระเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นพี่ของเอ่อห้องวิจัยแห่งนี้นะครับ ถ้าดูจากรูปเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบเออดูเท่มากๆเลยใช่ไหมแบบดูฉลาดคือดูดูเป็นผู้ใหญ่มากๆอ่ะดูดูผมดูเองยังรู้สึกว่าเออเขาเท่มากๆเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครหลักครับที่เป็นผู้หญิงอ่าพูดง่ายๆว่าเป็นนางเอกกันแหละก็คือชื่อว่าฮิมุโระก็คือฮิมุโระเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกับเออตัวของยูกิมุระเลยก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นพี่ที่แบบว่าก็ก็ค่อนข้างเนิร์ดพอสมควรนั่นแหละทั้งยูกิมุระแล้วก็ฮิมุโระเนี่ยก็เป็นตัวละครหลักของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีตัวละครรองเหมือนกัน จริงๆก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวละครหลักก็ได้แหละ ก็คือจะเป็นตัวละครรุ่นน้องสองคน ก็คือตัวคานาเดะจังกับตัวของยูสุเกะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นใกล้ๆเคียงกับตัวของยูกิมุระแล้วก็ฮิมุโระก็คือตัวไอบาราดะ ก็เริ่มต้นเรื่องมาเนี่ยก็คือจะดำเนินผ่านสองตัวละครนี่แหละ ก็คือตัวของยูกิมุระกับฮิมุโระนะครับ ก็คือจะบอกว่าเออเนี่ยทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่แบบว่าคุยเหมือนกับเพื่อนร่วมงานอะคุยกัน แล้วอยู่ดีๆครับก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมาคือฮิมุโระเนี่ยอยู่ดีๆก็สารภาพรักกับยูกิมุระ
そうだ雪村君。
なんだ氷室。
私あなたのこと好きみたい。
ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าหลังจากที่ตัวของฮิมุโระสารภาพรักกับตัวของยูกิมุระเนี่ยยูกิมุระก็อึ้งไปเลยครับตอบอะไรไม่ถูกเลยแต่ด้วยความที่ยูกิมุระเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ไงเขาก็จะพยายามอธิบายสิ่งต่างๆด้วยแบบหลักการทางวิทยาศาสตร์ซึ่ง ไอ้ความรักเนี่ยมันไม่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ไงเพราะฉะนั้นยูกิมุระก็เลยตอบฮิมุโระไปแบบนี้ครับ
好きの定義とは何だ。氷室は何を証拠に俺を好きだと判定した。
そうね。確たる証拠もなく判定するのは理工学専攻失格ね。
ก็เป็นซะอย่างนี้แหละนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นแบบสิ่งที่แบบดูอธิบายไม่ได้ไม่ได้มีนิยามอะไรขนาดนั้นเธอสามารถพิสูจน์ได้ยังไงว่าเธอรักฉันอยู่ ก็คือในเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการทดลองอธิบายวิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะครับของสองตัวละครนี้โดยมีรุ่นน้องอย่างเช่นพวกคานาเดะจังเช่นตัวของยูสึเกะคุงหรือว่าตัวของไอบาราดะเนี่ยก็คือช่วยเหลือกันเพื่อให้งานวิจัยนี้ออกมาสำเร็จส่วนว่าการทดลองจะเป็นในลักษณะแบบไหนจะใช้ค่าอะไรในการบอกว่าเธอเนี่ยรักฉันหรือว่าจะเป็นจะสรุปผลการทดลองออกเป็นยังไงเนี่ยอยากให้เพื่อนๆไปลองติดตามการ์ตูนเรื่องนี้ครับคือจะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันออกแนวเป็นลักษณะเอ่อ romantic comedy นะจริงๆแล้วมันค่อนข้างเป็นคำว่า comedy มากกว่าคำว่าโรแมนติกอ่ะเออเพราะฉะนั้นเรื่องของเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้อาจจะคาดหวังจากเนื้อเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยว่าในแง่ของ comedy เนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเพื่อนๆที่ชอบการ์ตูนสไตล์ comedy เนี่ยพลาดการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้เลยครับคือมันก็ไม่ได้ตลกโปกฮาแค่อย่างเดียวนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้มันก็แอบที่จะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างตัวของยูกิมุระแล้วก็ฮิมุโระเนี่ยคู่ขนานกันไปด้วยเพราะงั้นเนี่ยใครที่ชอบการ์ตูนในแนวของโรแมนติกเนี่ยก็จะได้เอ่อเนื้อหาในส่วนนี้ไปด้วยพอสมควรเลยครับ อันนั้นก็เป็นตัวของเนื้อเรื่องนะครับทีนี้อยากให้มาดูที่เรื่องของลายเส้นกันบ้างจะเห็นว่าการ์ตูนเรื่องนี้ถ้าลองเพื่อนๆลองสังเกตดูลายเส้นเนี่ยก็คือค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเนาะตัวพระเอกเนี่ยก็ดูเท่มากๆเลยตัวของเอ่อทางตัวของนางเอกที่เป็นตัวฮิมุโระเนี่ยก็ดูวาดออกมาได้สวยมากๆเลยคืออยากจะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้งานเผาน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ลักษณะของการวาดการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือทำได้ดีนะครับก็คือมันจะมีฉากที่แบบว่าเป็นอารมณ์ปกติสองเอ่อสองตัวละครสามตัวละครคุยกันก็คือจะใช้เป็นเอ่อรูปภาพคนตัวใหญ่ๆตามปกติแต่บางครั้งเนี่ยที่มีเรื่องของความตลกโปกฮาเนี่ยก็จะมีการใช้ตัวละครที่เป็นลักษณะของตัวตัวละครเล็กๆที่เราเรียกกันว่า จี บี อะค่ะมาช่วยทำให้เอ่อความตลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นก็คือเลือกใช้เอ่อลักษณะของการวาดภาพเนี่ยได้อย่างชาญฉลาดมากๆเลย
いろいろやってみたが、やはり二人の距離が近づくものは心拍数が高い傾向にあるな。ん？なんだ、もうへばったのか？
เรื่องของลายเส้นเนี่ยก็คือค่อนข้างดีก็คงไม่ชมอะไรไปมากกว่านี้แล้วครับทีนี้มีอีกหนึ่งจุดที่แบบว่าผมรู้สึกชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากๆเลยก็คือเรื่องของตอนจบคือถ้าจะให้มาเล่าตอนจบก็คือจะดูเป็นการ spoil ใช่ไหมครับแต่ว่า อยากจะพูดถึงจริงๆนะว่ามันเป็นเอ่อ ฉากจบที่ค่อนข้างดีอะครับ เกินกว่าที่จะเป็นการ์ตูน comedy ด้วยซ้ำคืออยากให้เพื่อนๆไปลองดูเองนะครับว่าฉากจบของการ์ตูนเรื่องนี้มันดียังไง แล้วก็มันดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นการโชว์ให้เห็นถึงกึ๋นของคนเขียนนะครับว่า คือเขาไม่ได้ develop ในเรื่องของความสัมพันธ์ของสองตัวนี้มาทิ้งๆขว้างๆแบบไม่ได้เน้นแค่ comedy แล้วก็มีความสัมพันธ์แบบว่าประกอบให้เนื้อเรื่องมันพอไปได้อะไรเงี้ย แต่คือเขา develop ความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้ขึ้นมา เพื่อฉากจบนี้ที่สวยงามจริงๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมค่อนข้างชอบในการ์ตูนเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องของเพลง คือเพลงเปิดของการ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้างเข้ากับเนื้อเรื่องมากๆเลยนะ ผมชอบทั้งในแง่ของเมโลดี้แล้วก็ทั้งเนื้อร้องด้วย ซึ่งมันเข้ากับเนื้อเรื่องมากๆเลยนะแบบมันเป็นความเนิร์ดเหมือนกันทั้งคู่อะทั้งตัวของเนื้อเพลงแล้วก็ตัวของเนื้อหาของเรื่องอะเพราะงั้นมันเลยแบบส่งเสริมกันแปลกๆเหมือนกัน ทีนี้เราลองมาให้คะแนนการ์ตูนเรื่องนี้กันดูแล้วกันนะครับ อืม ผมว่าผมน่าจะให้สักประมาณแบบแปดอะไรอย่างงี้เนาะ คือที่ให้คะแนนสูงเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันดีเลิศประเสริฐศรีนะ แต่ว่าคือด้วยความที่มันเป็น romantic comedy อ่ะ ผมก็เลยไม่ได้คาดหวังเนื้อเรื่องหรือว่าความประทับใจอะไรจากการ์ตูนเรื่องนี้ขนาดนั้น แต่การ์ตูนเรื่องนี้สามารถสร้างความประทับใจที่แบบเอ้ยผมคาดไม่ถึงอ่ะ ก็เลยสาก็เลยให้คะแนนที่ค่อนข้างสูงพอสมควร คือถ้าเพื่อนๆสนใจการ์ตูนแนวแบบตลกโปกฮาอย่างเช่นเพื่อนๆไปดูการ์ตูนเรื่องเอ่อที่มันดราม่าหนักๆมาแล้วอยากหาการ์ตูนที่มันผ่อนคลายอารมณ์บ้างอะไรเงี้ยการ์ตูนเรื่องนี้เหมาะนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้ประเทศไทยยังไม่ได้เอาเข้ามาทำเป็นแบบว่าซีดีหรือว่า Blu-ray สำหรับให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่ว่าทางสำนักพิมพ์รักพิมพ์เนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ที่เป็น light novel มา ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะอุดหนุนเอ่อของที่เป็นลิขสิทธิ์เนี่ยก็ไปซื้อกับสำนักพิมพ์รักพิมพ์ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ์ตูนที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนว่าคราวหน้าผมจะเอาการ์ตูนเรื่องอะไรมาฝากเพื่อนๆกันเนี่ยอยากให้เพื่อนลองติดตามดูแล้วกันนะครับ เพราะงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ